สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยกับ Sinon Art นะครับ วันนี้ผมจะพามาลองใช้งานเบื้องต้นกับแท็บเล็ตตัวแรกของ Microsoft นะครับ ภายใต้ชื่อว่า Microsoft Surface รุ่น rt นะครับจะเป็นรุ่นแรกเลย ก็การใช้งานจะยากจะง่ายเพียงใดนะครับ การตอบสนองของหน้าจอการใช้งานของระบบซอฟต์แวร์เป็นอย่างไรบ้าง
การใช้งานไม่ยาก
เราไปชมกันเลยครับ
ทั่วไปนะครับ สมาร์ทโฟนสมัยนี้เอะอะอะไรก็สไลด์ขึ้น หน้าจอก็จะติดหน้าตาเป็น Windows แปด ชัดเจนนะครับ ก็การใช้หน้าจอสัมผัสควบคุมค่อนข้างง่ายตรงนี้จะเป็น Live Tile นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อกระเบื้องมีชีวิต นะแปลมั่วดีไหมครับ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้จะเป็น Live Tile จะมี ไอคอนดุกดิกดิกแล้วมีการอัปเดตนะครับข่าวสารให้เรา แอปเบื้องต้นที่ให้มาเนี่ยมีทั้งเมลนะทั้ง People ทั้งปฏิทินตารางต่างๆนั่นนี่ แต่ที่เป็นจุดที่แตกต่างนะครับสำหรับ Microsoft Surface กับแท็บเล็ตอื่นๆ คือเขามีหน้าเดสก์ท็อป เป็นไงครับ หน้าเดสก์ท็อปซึ่งเป็นหน้าคอมพิวเตอร์ของเอ่อ Windows แปด นะครับ สามารถ browse ไฟล์ได้ ปกตินะครับ เป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเลยทีเดียวเชียวแหละ นะครับ เรียกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราพับอย่างนี้ถือนะครับ มันก็จะเป็นแท็บเล็ต ที่ทำงานเหมือน พี ซี หรือเหมือนโน้ตบุ๊กตัวหนึ่ง นะครับ หรือเราจะแปลงร่างมันให้เป็นแท็บเล็ตจริงจังก็ได้ เป็น Full Touch Control นะครับ สามารถ เข้าอินเทอร์เน็ตเอ่ยนะครับ เช็คอีเมลเอ่ยซึ่งยังไม่ได้sign in ไว้นะครับ หรือว่า ไม่ว่าจะลงแอปเพิ่มนะครับ เล่นเกม SkyDrive นะครับ มีหม่งมี map ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่าใช้งานค่อนข้างคล่องตัว ตอนนี้เรามาดูกันว่าความคล่องตัวของมันเนี่ย มันจะมีความเร็วและความสะดวกจริงๆ และใช้งานจริงแค่ไหนนะครับ เอาซะว่าติ้งต่างว่ามันเป็นแท็บเล็ตแบบที่คนไทยคุ้นเคยนะครับ ตั้งปั๊บหน้าจอก็จะค่อนข้างยาว ยาวและแคบ การควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะตั้งหรือจะนอนนะครับ ถ้าเราเลื่อนจากด้านข้างมา จากด้านขอบด้านนอกนะครับ ที่ขอบด้านนอกแล้วเลื่อนเข้ามาเนี่ย เหมือน Playbook นะครับ <coughs> มันจะโชว์ command ขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็นการตั้ง setting นะครับ การปุ่ม start นะครับ การเลือก device การ sharing การ search แล้วก็มี ตัวข้อมูลวันที่ แล้วก็อัตราปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็ ความเข้มของสัญญาณ Wi-Fi ตัว rt นี้ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องเสียบซิมการ์ด นะครับ การ รีไซน์โปรแกรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเปิดโปรแกรม Internet Explorer นะครับ โอเค ขออนุญาตตั้งนะ นี่ก็เป็นการต่อด้วย Wi-Fi ทีนี้ปิดโปรแกรมอย่างไร ปิดโปรแกรมก็คือจากขอบด้านบนนะครับลูดลงมา ปื๊ดจะเล็กลงใช่ไหมครับ แล้วก็ลากต่อไปครับ มันก็จะปิด นะครับ เอาใหม่ แบบเร็วๆ ก็คือเปิดเครื่องปั๊บ ปิด นะครับ เปิดเครื่องมาปั๊บ ถ้าไม่ปิดนะครับ สไลด์จากข้างซ้ายนะครับ ไปทางด้านขวา ก็จะเรียกโปรแกรมอื่นที่เปิดค้างอยู่ นะครับ นะครับ ดูอีกทีนะครับ ลากมาใช่ไหมครับ ถ้าปล่อยสุดใช่ไหมครับ จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่ง ถ้าลากมาไม่สุดแล้วดึงกลับ จะเป็น list ของโปรแกรมที่เปิดค้างอยู่ Start ก็ได้ จะเป็น Internet Explorer ก็ได้ จะปิดก็ลากลง นะครับ การควบคุมไม่ยาก อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือการสลับ กลับไปหน้า Home ก็กดปุ่ม Home เท่านั้นเองครับ เป็นไงฮะการควบคุมค่อนข้างง่าย ทีนี้ไหนๆก็เปิดเบราว์เซอร์แล้วนะครับ เราลองดูการใช้งานเบราว์เซอร์บ้าง เพราะว่าผมเชื่อว่า เกินครึ่งหนึ่งซื้อแท็บเล็ตมาเนี่ยก็คือเข้าเข้าเว็บเข้าเล่นเน็ตนะครับ เช็คนู่นเช็คนี่ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าเว็บไซต์ สามารถขยายได้ นะครับ เหมือนกัน หรือเราสามารถ ใช้สองมือนะครับ เลื่อนจอได้ นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่า ถ่ายยากนิดนึงนะครับ เอาว่าตัวนี้เราคุยเรื่องถึงเรื่องการใช้งานแท็บเล็ต เราใช้งานที่การสัมผัสเป็นหลัก การใช้งานลองแตะเข้าไปดูซิ ตอนนี้ถ้าเราเปิดจากหน้า ของ LifeStyle นะครับ Win เอ่อ Internet Explorer จะเป็นเวอร์ชันนี้ แต่ถ้าเกิด เราเข้าหน้า Desktop นะครับ เรามีมุมให้กดเป็น ไอ อี Internet Explorer สิบ ใช่หรือไม่ ดูซิ ก็จะเป็น Explorer สิบ นะครับ ซึ่งหน้าตาจะคุ้นเคยสำหรับคนฝั่ง Windows กันดี การใช้งานก็เช่นกัน เพียงแต่ว่าหน้าตา interface เนี่ยจะเป็นเหมือนกับคอมปกติ อันนี้จะเป็นหน้าตาที่ เอ่อเป็นแบบพิเศษนะครับ เป็นแบบ Windows แปด ทีนี้เราพอเราใช้งานไปปุ๊บเนี่ยก็จะซ่อน แถบบนกับแถบล่าง การเรียกใช้งานไม่ยากครับ ลูดจากล่างขึ้นบน ก็จะมีเปิดหน้าต่างใหม่ก็ได้ นะครับ เราลองดูการพิมพ์นะครับ จุดหนึ่งที่ขัดใจก็คือแตะ ปกติแล้วแท็บเล็ตนะครับ แตะปุ๊บคีย์บอร์ดเด้งปั๊บใช่ไหมครับ แต่ Surface rt ไม่ แตะปุ๊บนะครับ cursor ไปโชว์ใช่ไหมครับ คีย์บอร์ดไม่โผล่นะครับ ต้องแตะแรงๆนะครับ ถึงจะโผล่ เรามาลองตรงนี้บ้าง เพิ่มแท็บใหม่ ด้านบน แตะ นะครับ ไม่มานะครับ ต้องมากดด้านล่างที่เป็นรูปคีย์บอร์ด โอเค คีย์บอร์ด อ่าหายซะแล้วโอเค คีย์บอร์ดนะครับมีทั้งไทยทั้งอังกฤษ อังกฤษนี่เบเบพื้นๆเรารู้ไทยกันบ้างนะครับไทยก็จะเป็น layout ปกติ แต่ด้านบนที่เป็นตัวเลขไม่มีต้องมากดที่ ปุ่มตัวนี้เพิ่มก็จะได้ layout แบบใหม่ที่จะมีพวก symbol ต่างๆแล้วก็มีตัวเลข สามารถย่อได้นะครับ หรือว่าขยายให้เต็มจอก็ได้เวลาไม่เอานะครับสมมติว่าผมเข้าเว็บไซต์นะครับ กดไปนะครับแท็บเล็ตปกติมันจะซ่อนอัตโนมัติ แต่ Win เอ่อ Surface rt ไม่นะครับต้องกดเอาเอง ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรมากมายนัก การเข้าเว็บไซต์ก็ตอนนี้ใช้ Wi-Fi นะครับ speed สิบหก เมก ของ True เอ่อออนไลน์นะฮะ ทีนี้เรามาดูตอน แนวตั้งกันบ้าง แนวตั้งก็ ถือว่าโอเคนะครับใช้งานได้ดี สักพักคงชินกับเรื่องความยาวของหน้าจอ ในส่วนของเดสก์ท็อปนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างพื้นฐานสำหรับคนที่ ใช้งาน พี ซี หรือว่าใช้งาน Windows สำหรับบนโน้ตบุ๊กเป็นปกติอยู่แล้ว เรามาเน้นในส่วนของการทำงานในหน้าของ LifeStyle ดีกว่า เอาเป็นว่าแท็บเล็ตปัจจุบันเน้นที่อะไร แท็บเล็ตปัจจุบันนะครับเน้นแน่นอนครับแอปพลิเคชัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับใครแอปมากกว่าใครแอปดีกว่า อันนั้นก็เรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฮาร์ดแวร์ดี ระบบปฏิบัติการดีนะครับเสถียรไม่ hang ใช้งานง่าย นะครับอันนี้ก็ได้ ความมั่นใจไปอีกหนึ่งส่วน สองส่วนรวมกันเป็นสูตรสำเร็จ ของแท็บเล็ตในปัจจุบัน จุดๆๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับโอเคใช้เวลาพอสมควรนะครับโม้ไปสักแป๊บหนึ่งก่อนจะเข้ามาหน้าของเอ่อ Windows Market ได้ซึ่ง Windows Market ก็จะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ Metro ยู ไอ นะครับ ดูสวยดูเก๋นะครับ สังเกตอะไรอย่างไหมครับ ผมหาปุ่ม search ไม่เจอ เขาอาจจะมี search ก็ได้ครับแต่ผมคงไม่เก่งพอ กด Spotlight สิ หมุนแป๊บนึงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ Spotlight คืออะไรนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเปิดลองใช้แล้วก็ คร่าวๆจากนั้นก็ทำวิดีโอรีวิวให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันเลยนะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรเรามางมด้วยกัน โอเค Spotlight นะครับก็เป็นแอปที่เขานำเสนอ ก็เรียกว่า มีให้เลือกใช้มากมายนะครับแอปไทยมีไทยรัฐมี Major Cineplex นะครับมี จี ที เอช เอ่อเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ เอ่อ มีอะไรอีกเนี่ย นั่นนี่นะผมมีเห็น เอ เอส Bookstore ด้วยนะครับ ก็ ไม่ใช่ search นะครับ Spotlight กลับมาอันนี้ก็เป็น top free ก็เน้นฟรีไว้ก่อนนะครับ ทีนี้แหละ ปัญหาใหญ่คือว่า ถ้าผมต้องการลงโปรแกรม นะครับ Windows Surface rt ระบุชัดเจนตั้งแต่ก่อนซื้อนะว่าติดตั้งโปรแกรมอื่นใดไม่ได้นอกจากโหลดจาก Store เท่านั้น ผมลองแล้วครับ ลองเอาเอ่อไมโครเอ่อลองเอา ยู เอส บี thumb drive เสียบเข้าไป นะครับ แล้วดับเบิลคลิกไฟล์ อี เอ็กซ์ อี ไม่มานะครับ ติดตั้งไม่ได้เขาแจ้งเลยว่าติดตั้งไม่ได้ ลงผ่านเบราว์เซอร์ก็ไม่ได้ โอเค ผมจะได้ Google Chrome ทำไงอะ Google Chrome อ่ะเข้าเข้า Store ไม่รู้มีหรือเปล่า จะได้ Google Chrome Google Map ก็ นั่งลื้อกันพวกแต่ครับ เพราะว่าไม่มีปุ่ม Search หรือว่าถ้ามี Search เนี่ยใครทราบช่วยแจ้งกันด้วย เพราะว่าผมหาไม่เจอจริงๆ โอเค แต่ว่านอกเหนือจากปุ่ม Search ไม่มีเนี่ย หรือหาไม่เจอแล้วนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่า Metro ยู ไอ สวยงามมาก แล้วก็การจัดหมวดหมู่ทำได้ดีนะครับ ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น แน่นอนครับ ทุกวันนี้แอป Photo แอปยอดฮิตของทุกๆคน เราไปดูที่ นี่ใน list ว่ามีอะไรออกใหม่บ้าง ก็ขอลาให้น้อง Surface หมุนนิดนึงนะครับ ติ๊กตอก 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 อ่ะระหว่างรอนะเรามาโม้กันดีกว่าว่าตัวนี้นะครับ ผมเปิดเครื่องมาเนี่ย ตั้งค่านะครับ แล้วก็sign in ด้วย Microsoft เอ่อ Account ซึ่งผมทดสอบนะครับจากตัว พี ซี ที่บ้านนะครับว่า ผมติดตั้ง Windows แปด ทับ Windows เจ็ด อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวค่อยโม้ต่อนะ นี่คือ New List ในส่วนของ Photo ก็จะมีรูป มากมายหลายหลากนะครับ ซึ่งก็ เรียงกันแบบไหนก็ไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า A ถึง Z ก็ไม่ใช่ หรือว่า ไม่รู้สิ แต่แอปก็ มีอยู่ชัดเจนว่า เก้าสิบห้า แอป การติดตั้งนะครับไม่ยาก ติ๊งต่างว่าผมจะต้องลงตัวที่ชื่อว่า Photo Funny นะครับ ของโปรดใน BlackBerry ก็มีนะครับ ใน iOS ก็มีใน Android ก็มี Windows แปด rt ก็มีให้เช่นกัน ติดตั้งไม่ยากครับ กดเข้าไปกด install นะครับ แต่ถ้าเกิดแอปที่เราไม่รู้จักอยากจะดู screenshot ก็มีให้เลือกดูพร้อมนะครับ description มีให้พร้อมนะครับ หน้าตาสวยงามกด install ได้เลยนะครับ ก็ด้านบนจะมีเขาเรียกว่าจุดๆๆบอกว่าทำงานอยู่นะครับ ไม่ได้หยุดไปไหน โอเค ระหว่างเขาโหลดนะครับ ก็มาโม้ต่อ ผมลง Windows แปด ทับ Windows เจ็ด นะครับ กับคอมที่บ้าน จากนั้น Windows แปด ยุคใหม่ของ Microsoft เขาบังคับให้เรามี Account ของ Microsoft เลยในการเปิดใช้เครื่องครั้งแรก ซึ่ง ผมทดลองใช้ Yahoo สมัคร ก็สมัครได้นะ create account ใหม่และสร้าง account ใหม่ได้ แล้วก็ลองใช้ ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับในการโหลดแอป App Store แล้วก็ โอเค อาจจะเป็นเน็ตไม่ดีนะครับ ผมลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเค แล้วพอผมเปิด Windows Surface ครั้งแรก ผม sign in ด้วย Account เดียวกันบน พี ซี ใช้งานได้นะครับ แล้วซึ่งเชื่อว่าการ sharing นะครับไฟล์ต่างๆ ผ่าน SkyDrive หรือว่าการ Synchronize หรือว่าการนั่นแหละ การแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับของ Setting นะครับ แล้วก็ Account นะครับ การซื้อแอปต่างๆ เนี่ย มันจะ sync กันได้ ก็เรียกว่าบนคอมเราซื้ออะไรไป บนนี้เราสามารถใช้ได้เช่นกัน ก็ติดตั้งไว้ได้นะครับหนึ่งตัวไม่เป็นไร เราลองตัวอื่นดูนะครับ Photo Room นะครับ เป็นการแอปแต่งภาพเช่นกัน ติดตั้งดูนะครับ ก็จะเริ่มหมุนนะครับ ต้องบอกว่าติดตั้งได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยต้องยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับ เพราะว่า Microsoft Surface นะครับเพิ่งวางจำหน่ายได้ไม่ถึงครึ่งเดือน แน่นอนนะครับ คนที่ซื้อไปเนี่ย ก็ต้องนั่งกระหน่ำลงแอปแน่นอนโดยเฉพาะแอปฟรี ก็เช่นเดียวกันกับที่ iOS และ Android เปิดตัวใหม่ๆเนี่ย App Store ก็ล่มกันเป็นเป็นบ้าเป็นหลังนะครับ ก็อันนี้เช่นกันแต่นี้ปัญหาไม่ได้เกิดจาก Store นะครับ ปัญหาเกิดจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไม่ได้ทำไมต่อไม่ได้นะครับ ก็ก็ปกตินะครับ Wi-Fi ปกติดีอยู่ก็จ้ะช่างมันไม่เป็นไร นอกเหนือจาก Store แล้วนะครับ มีรูปภาพ ซึ่งรูปภาพนะครับ เราสามารถ synchronize หรือว่าเรียกดูได้จากหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเครื่องเองนะครับ หรือ Picture Library SkyDrive นะครับหรือว่า device ในตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น micro เอส ดี card ยู เอส บี Thumb Drive เราสามารถไปดู Facebook Photo ได้ Flickr Photo ได้นะครับ ก็แอปพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยมีเหมือน Windows แปด เป๊ะๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Windows เลยก็คือ Office Office ที่บน Surface rt ติดตั้งมาให้เนี่ย เป็นเรียกว่าเป็น Office สองพันสิบสาม Preview Preview คือ Beta Beta คือ Preview ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Preview ก่อนนะครับคือเป็น Beta ฟังก์ชันอาจจะไม่ครบเท่าไหร่นะ แต่ Microsoft สัญญาว่าเมื่อตัวเต็มออกแล้วนะครับ ผู้ใช้ Surface นะครับ ทุกคนได้รับการอัปเกรดฟรี แต่เบื้องต้นแล้วเนี่ย การทำงาน โปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเขาแจ้งว่าเป็น preview เท่านั้นเองคือเป็น beta เท่านั้นเอง เพื่อป้องกันนะครับลูกค้าบ่น ตามสไตล์ Microsoft นะครับว่า ของมันมาไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแล้วแต่ว่ากันไป แต่การใช้งานเบื้องต้นนะครับเอ่อ Word เนี่ยผมลองทั้ง Word ทั้ง Excel แล้วแล้วก็ PowerPoint แล้วเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ที่ผมใช้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไก่กานะครับ โอเค แอปที่ผมลงไว้นะครับ เบื้องต้นก็จะมีเอ่อ Major Cineplex แล้วก็เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ แต่ก่อนจะไปหน้านั้นเนี่ยเรากลับมาดูแอปพื้นฐานก่อน สภาพอากาศนะครับทำได้ค่อนข้างสวย ก็มีการแจ้งนะครับ อากาศล่วงหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วัน เออห้าวันโทษทีครับเถิบมาก็จะเป็น อากาศล่วงหน้าไปหลายวันหน่อยนะครับ ของทั้งวันนี้แบ่งเป็นช่วงเวลา นะครับ มีแผนที่สภาพอากาศนะครับ มีอันนี้ประวัติของสภาพอากาศ หรือว่าเราสามารถ นะครับเรียกเมนูขึ้นมา ไปดูประเทศอื่นได้ ซึ่งเราสามารถตั้งเองได้นะครับ ก็ภาพพื้นหลังก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศจริง มี World Weather ให้เราดูด้วย โอเค เบื้องต้น News ก็จะเป็นการรวบรวมข่าวนะครับ ซึ่งตรงนี้ Microsoft จะเป็นจะมี preset มาให้นะครับ เป็นสำนักข่าวใหญ่ๆ ซึ่งดึงด้วย Bing นะครับ Bing จะเป็น Search Engine ของทาง Microsoft เอง เราก็เลือกตามใจชอบเราจะเอาข่าวจากสำนักข่าวไหนนะครับ ไม่ครับ ผมอ่านข่าวไทย ดูข่าวไทยนะครับ ขี้เกียจมากๆในการแปลก็เปิดเรื่องเล่าเช้านี้ ก็เป็นการรวบรวมข่าวจากทางช่องสาม ซึ่งก็เป็นแอป แรกๆเลยนะครับของคนไทยนะครับ ที่ลงบน Windows แปด ก็จะมีการดูคงดูข่าวนะครับ ก็ ดูย้อนหลังได้เลยเป็น Library นะครับ ซึ่งจะเป็นวิดีโอคลิป นะฮะการใช้งานเบื้องต้นในการเป็นแท็บเล็ตทำได้ค่อนข้างดี